สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อำเภอบัวใหญ่เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีคอนเสิร์ตใหญ่เด้อค่ะใหม่พัชรีนะคะ อยู่อำเภอบัวใหญ่โคราชบ้านเองเด้อค่ะมื้อนี้อยู่อำเภอบัวใหญ่ ตลาดเกลียวทอง ครัวบ้านทิพย์ผู้สาวมักม่วนเจ้าภาพเด้อค่ะ
ค่ะ และกูรูฟิล์มทีวีนิวค่ะและเจ้หมวยเบิกบานค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข่าวอินไซต์ตำรวจนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดคอนเสิร์ตนะคะ นี่แล้วเราติดตามกันนะคะว่าคอนเสิร์ตคืนนี้จะมันแค่ไหน
ใช่ค่ะ
จะมันแค่ไหนคะ
มันแบบ 1,000%เลยค่ะ
ให้ไปร้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
โอเคค่ะ งั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ลังพี่ ยังจนชายคนให้ ถามเบิ่งเด้อหัวใจ เธอทนอะไรกับไปบ่ ลำมีเพียงใจให้คิดตัว แต่ความจนยังอยู่ไกล เธอทนอะไร บ่ละนะ ละหนทางหัก อุปสรรคยังอยู่ไกล คือความทุกข์ดาวใจ ถ้าพี่ไว้บ่นอกทางทุกกำตาทลาน้อย ละคันเธอคอยเธอทา มีผมนา อายบ่ว่า สิสัวเพื่อฝันไฟ และเจ้า เพียงเธอว่า ว่าสิรอ พอฟังคำเอ่ยโอ้ย ดอกแฟน ไอ้จนทนในบอมอพิเศษไปก่อนหลอกกันเล่าผู้สาวด้านหน้าเวทีลูกโยลูกยองลูกบอลไปน้ำกันครับ ขอถามเจ้าเรื่องหักเราเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้โจรเจ้าทนได้บ่ ให้อุปสรรคของความรักที่ต้องให้รอ ไอ้กาบ่ท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไม่นานทุกอย่างบนเส้นทางความจงละวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไม่นอ ถ้าขึ้นจากไป เอาเธอที่รักคนเดียวมารอ พี่คงบ่ท้อหากจบรอจะขอสู้ทางทางเดินกว้างมีพวงน้ำอย่างนี้ทั้งชีวิตนายบ่นิ่งสิสูงขึ้นมาต่ำลงหลายห้อยโค้งไปหัวบนทางนั้นแต่ใจฉันนั้นคือเธอสิฝ่าฟันดันดีดยังเลย พี่ก็ความสิไลคันมันเธอรับได้สิพูดไม่ต้นต่อเจ้าบ่ท้อพี่กับบ่ยอมไทยไปกับไว้เพียงฝันได้บ้างให้สี เพียงเขามี มา เจ้าทนอะไรบ่ รับได้บ่นอคำคนละเบาว่าเจ้าต่อยตา อันและเจ้าว่าพร้อมพี่สิยอมลำบากกระตา ถ้าเหนื่อยกายจะทาสุขประจานอยู่ที่หัวใจแฟนของทางอยากผู้เดียวหัวใจเจ้าทนในเรือบ่อันนั้นเธอบอกว่าสิยอมสู้ทุกทางถามเจ้าบ้างทนอะไรบอกความทุกข์สุขจะได้หัวใจ จะว่า เราไป พี่ชายพร้อม ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวด้านหน้าเวทีน้ำเนื้อครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆนะครับให้มา
สาวโสดหน้าตาดีส่งเสียงดังๆไปแล้ว คนเอียงเป็นตะสังกะดอ รูปบ่หล่อแต่ว่าพี่รอใจป้าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่รักใจป้าสะบอป้าสะบอ อยากยิ้มละนวลดีเงือกเงือกเห็นแล้วฮึกฮึกไปหอตีหา ตั้งแต่กี้เจ้าไปอยู่ใส่มามันเป็นพ่อพบหน้าและเสดูแต่แนว ลังวันวันมาคือมีแนวยากนอกอยากแต่เสีย บอกได้อย่างนี้ก็มีแต่แนวนะฟังน้องเราละหัวใจเพน้อง หัวขาจะก็มาเป็นจังเสียหัวใจสตรีหัวใจภรรยา บัดผู้อื่นเขาคือเอาใจแค่ว่าคิดไปคิดมาแล้วป่าผัวสบอ ป่าสบอป่าสบอ ป่าบัวใหญ่บัวใหญ่ส่งเสียงให้แน่ สุดยอด เอาเฮ้ ยิ้มละนวลดีเงือก เห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหา ตั้งแต่กี้เจ้าไปอยู่ใส่มา ไม่พอพบหน้าละเสียโอ้แท้ๆมาตกตามเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีเอวงามนอกจากได้ ว่ากันถึงนี้แต่แนว ดอกละอกละละหัวใจแท้นอ หัวขาจะก็มาเป็นจังสีหัวใจสตรีหัวใจพันรยา มาพูดเขาเอาใจแค่ว่าขึ้นไปขึ้นมาแล้วมาผัวสมอง ป่าสมองป่าสมอง โหดอีอย่างมาเป็นตาสร้างกระดองรูปบลอแต่ว่าพี่เราใจป่าผัวสมองแล้วไม่อยู่กับอายผัวบ่เราใจป่าสมองป่าสมอง ป่าผัวสมอง ป่าผัวสมอง สาวสวยด้านหน้าเวทีขอเอวดีๆหนึ่งทีหน่อยแล้ว โชว์เอวกันหน่อยนะจ๊ะ ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวก็คืออยากเป็นเล อาการเป็นจังอยากเด็กเอาสิ่งเอวกิ๊ก แล้วเรา ก็เข้าใจคือการจากว่าแอวคอยเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเส้น ย้อนควายตามแต่ปีกย้อน แอวลัน เสียงแอวมันลานเสียงดัง แอวลัน แอวลัน เสียงแอวมันลานเสียงดัง เอาละ ไปสิไป หาหมอมีบ่น้อยาแก้สิเดา เพื่ออาการหลักสู้เราเพื่อมันเศร้า โอ้ตามเสียงเพลง เอารอบนี้ขอดูเอวสวยๆเอวหวานๆบัวใหญ่บัวใหญ่หวานเจี๊ยบหรือเปล่าหวานเจี๊ยบไหม เอวมา เอาแดนเซอร์สองสี่นะ ได้ยินเสียงดังตึงอุ้มมังแก้วกระทึงอยากจะเต อาการเป็นกระจังยาเต็งเสียงแอวเก่ง แล้วเรา พอเข้าไปที่นาจับละแอวคอยเป็นยา ถือว่าเป็น เอาย้อนควายตายแม่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลานเสียงดัง แอวลัน เสียงแอวมันลานเสียงดัง ใจอยากสิไป หาหมอ ที่บ้านนอยาแก้เจ็บเดา อาการละทุเลา เศร้า เสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ จะต้องแจ่มใส
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ